โอ้ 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 จอดำ โอ้ อ่า มาแล้ว มาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม For Spectre นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กันในเกม Death Palette นะครับ จานสีมรณะ ในคลิปนี้เนี่ยผมอ่านในน้องเนาะคุณภาพอาจจะแบบชัดคมชัดระดับ โฟร์ เค นิดนึงเนาะ สำหรับเกมนี้น่าจะเป็นดูจากสภาพแล้วน่าจะเกี่ยวกับรูปภาพแล้วก็น่าจะเป็นเกมผีด้วย เพราะงั้นก็ไม่รอช้าครับ เริ่มเลย Let's go โอ้ โอ้ ภาษาอังกฤษ ไงเพื่อนเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นายดูไม่ค่อยมีไอเดียเกี่ยวกับการระบายสีเลยนะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าดูไปก็อย่าขัดใจแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ทำไมนายไปนั่งหมกตัว อยู่ เอ้ยไม่ใช่ดิ ทำไมนายถึงไม่แบบไปดูวิวสวยๆมั่ง ไปนั่งหมกตัวอยู่ในที่มืดในที่แคบๆทำไม มันทำให้นายนั้นอาจจะรู้สึกแย่ลงไปได้นะ ฉันคิดว่างานเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยตอนนี้ โหมั่วมาก ความมั่วแบบ extreme ฉันอะไร I have painting I want to show ฉันมีงานศิลปะที่ฉันอยากจะโชว์นายเนี่ย โอ้ โอภามาละ รอก่อน เบามือหน่อยนะ ตอนที่นายนั้นจะหยิบกระดาษออก โอ้โห นี่สภาพกระดาษมึงเลยแหละ Light and pay attention to the light and temperature level ให้รู้ด้วยว่า แบบให้ดูระดับของแสงไหม ให้ดูระดับของแสงแล้วก็ระดับของอุณหภูมิ เธอนั้นเปราะบางมาก เธอรู้ไหม กีใช่ไหมแสดงว่าเป็นผู้หญิง ระวัง ตอนนี้ ระวัง โอ้ เอ้า โอ้ ซ้ายขวา ซ้ายอ๋อขวาไม่ได้ ได้แค่ซ้าย กดอะไรได้บ้างอะ No ไม่ใช่ ไม่ ฉันไม่สามารถ ฉันทำไม่ได้ นี่มันเป็นตอนเย็น ถ้าเกิดว่าฉันเปิดผ้าม่านลงแล้วก็ เดี๋ยวนะตอนเย็น ถ้าฉันเปิดผ้าม่านออกแล้วก็พระอาทิตย์นั้นจะส่องแสงสว่างเข้ามา อ๋อ มันบอกว่าดูระดับเลเวลอุณหภูมิใช่ไหม แสดงว่าเปิดเข้ามาไม่ได้ โอเค โอเค แต่ตอนเย็นแสงมันสว่างจ้าขนาดทำให้แสบตาบอดเลย ไม่เชื่อ เปิดได้ไหม ไม่ได้ เหี้ยวะ โทรศัพท์อะ เฮ้ย ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมองโทรศัพท์ของฉันนะ คุยกับตัวเองวะเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องนั้น ซ้ายขวาไม่ได้ แสดงว่ามีอยู่ทางเดียวแล้ว ขอซนหน่อย ผมไม่มีอะไร โอเค ก็ได้ What นายเห็นอะไรเมื่อนายมองไปที่รูปภาพนี้ กูเห็นเหมือนก็อดซิลล่ากำลังอ้าปาก แล้วก็มีตาแดงสองขีด <laughs> แดงกับฟ้าไม่รู้อะ แล้วก็เหมือนเมฆ โอ้โห ศิลปะนี้ ยอด นายเห็น ผู้หญิงที่ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ดิ <laughs> แปลอะไรของคุณแล้วใครทักมาเนี่ย นายเห็นผู้หญิงที่ อยู่แบบวิทย์อยู่กับ ดอกไม้สีฟ้าสีน้ำเงิน มีมีมีดอกไม้สีน้ำเงินอยู่ที่บนหัวเธอไหม ใช่ไหม โอเค จริงๆแล้ว ภาพวาดนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ บางที จิตรกรคนเก่า ได้ตายไปก่อนที่เขาจะทำให้มันเสร็จ ใครจะไปรู้ล่ะว่าอะไรเกิดขึ้น เพราะงั้นเธอถึงได้รอ รอใครสักคน จะมาทำงานของเธอให้เสร็จ โอ้ แต่ทุกคนนั้นที่พยายามก็ต่าง ต่างแปลไม่ออก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน <laughs> ยอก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 โอเคไปมา ถ้าเกิดว่านายทำให้เธออารมณ์เสียน่ะ แม้แต่นิดเดียว It's counting for you as for me น่าจะโดนแบบย้อนอะไรกลับสักอย่างละมั้ง ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วหัวสมองโล่งเปล่า ถ้าใครทักอะไรมาเนี่ยเฮ้ย ฉันเสร็จแล้ว <laughs> วัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน ฉันเสร็จแล้วเสร็จ ฉัน if I'm finished too ฉันเสร็จแล้วเหมือนกันเหรอ ฉันก็ไม่มีไอเดียในการวาดภาพระบายสีเหมือนกัน เหมือนกับแมวนั่น แมวนั่น อะไรวะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แต่ยังไงก็ตาม ฉันไม่เคยเข้า ตูด แค่ตูดเข้าใจป่ะฉันไม่เคยเข้าใจโอกาสที่มา โอกาสที่ได้มา ฉันไม่มี รสชาติของศิลปะเหรอ League of Artists ไม่มีพรสวรรค์ด้านจิตรกรเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยเถอะ เจอกันนะ ฉันจะมาหานายเมื่อนายเสร็จแล้ว มาหาปะวะ โอ้ โอ้ ภาษาอังกฤษ <laughs> อ่ะ ฮะ อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ทันสังเกตเลย มันมี เอ๊ะ อุ้ย เว้ยเลย อะไรอ่ะ I will got the crown mark <laughs> อ่ะโดนัท เออ crown mark เหรอกรงเล็บตรงร่างกายของฉัน อ๋อไม่ใช่โดนัทเป็นแค่รอยกรงเล็บเฉยๆอย่าบอกนะว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันต้องการที่จะขอความช่วยเหลือ โอ้โหใจเย็นเนาะ ตัวหลักเราใจเย็นเนาะ ขอความช่วยเหลือ โทรศัพท์ ห้าโมงสามสิบสองอะไร โอ้อะ หน้าจอมัน พังเหรอ <laughs> แต่ไม่แตกต้องร้องแบบกากๆหน่อย รูปภาพมันเปลี่ยนไปเหรอ แค่วินาทีก่อนเอง เมื่อกี้มันยังเป็นภาพที่ดำมืดอยู่เลยนี่ นายคือโอโอเสียงผู้หญิงเหรอโอ้โห
นายคือโอ้จิตรกรคนต่อไปงั้นเหรอ
โอ้ยอย่าเลยใช่ ภาพดีๆดีกว่า ฉันหวังว่านายนั้นจะระบายสีได้นะ ระบายสีภาพนี้ ระบายสีตัวตนจริงๆของฉัน วันที่หนึ่ง โอ้คอกู เออฝันไปเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องต้องต้องมีแสงเจ็บปวดอะ นี่นายหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย แอะ มันหยาบคายมากเลยนะที่นายเลือกที่จะระบายสีผู้หญิงเนี่ย ใช่ปะวะไม่รู้ ฮัลโหลนี่นายกำลังฟังฉันอยู่หรือเปล่า นี่กูหลับฝันไปอยู่หรือไงเนี่ย นี่กูฝันไปอยู่หรือไง โอ้เพลงขึ้นว่ะ อะไรได้บ้างอะ Old and End on the chair โอ้แปลไม่ออกโอ้ภาษาอังกฤษ Picture frame I carry thing about เป็นกรอบรูปเป็นเฟรมของกรอบรูปเนาะ ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกันเลย Unseeking English send a sentence from Excel เป็นหมึกที่ไหลออกมา แล้วต้องทำไง คีป ไกลขึ้นเรื่อยๆมานี่ เข้ามานี่มา อ่าได้ได้เข้าไปก็ได้ท้าทาย เร็วเข้าสิ อืมมันมันเร่งไม่ได้ อ่ะ อะฮะ นี่มันเป็นอะไรที่โคตรหยาบคายเลยนะที่นายนะทำให้ผู้หญิงกลัว ทำอะไรเนี่ย อ่ะอ่ะ well แต่ถ้าเกิดว่านายมองมาที่แต่ถ้าเกิดว่ามองดูดีๆแล้ว you have a brush brush เหรอ you have a brush ถ้าเกิดว่ามองดีๆแล้วนายนั้นมี อะไรวะแปรงแปรงสีอะใช่ไหมนายนั้นมีแปรงสีนะ แปรงสีที่มือเหรอถือแปรงสีที่มือวะ <laughs> เดี๋ยว ในที่สุดฉันก็ อะไรวะ เดี๋ยวนึกก่อนโอเคโอเคในที่สุดฉันก็เจอจิตรกรคนต่อไปแล้ว อ่า นี่นายมาเพื่อระบายสีฉันเหรอ ระบายสีเธออะไร จุด นี่นายทำให้ฉันรอนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ออกไว้เพื่อเดิม ฉันน่าจะ drop ไม่ใช่ดิฉันน่าจะทิ้งมันไปเมื่อกี้ แบบทำหล่นไว้เมื่อกี้ มันใช้ไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลย และแบตเตอรี่ก็หมดเหมือนกัน โอ้ยเหี้ย ตกใจกันเสียงโทรศัพท์โอ้ย เดี๋ยวอะไร โอ้ ไม่ว่าจะยังไงอย่าทำให้เธออารมณ์เสีย นักวิจัยวันที่สี่ ฉันขอให้นายอ่านสิ่งนี้ก่อนนายจะทำอะไรก็ตามถ้าฉันล้มเหลวนายก็จะเป็นรายต่อไปนั่นแหละ มีอยู่สามอย่างที่นายนั้นควรจะจำใส่หัวเอาไว้หนึ่งนายไม่ควรจะลงสีเธอ สองนายควรที่จะหาลวดลายต่างๆที่เธอต้องการและลงสีมันซะ สามนายสามารถลงสีได้แค่สีเดียวต่อครั้งเท่านั้นเพราะงั้นแล้วระวังด้วย ระวังลำดับของสีให้ดีๆนักวิจัยวันที่สี่ ฉันสังเกตลวดลายที่ฉันใช้ในช่วงเวลาสี่วันที่ผ่านมานี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เธอ ในวันแรกฉันได้ลงสีแอปเปิล แต่ว่านายนะไม่สามารถลงสีแอปเปิลปกติได้ นายจะต้องปอกเปลือกก่อน นักสะสมวันที่สองสีน้ำเงิน ฉันระบายสีน้ำเงินใส่แอปเปิล มันเน่าและเป็นพิษ ถ้าเป็นอย่างนั้น เธอก็จะป่วย และนั่นก็จะเป็นจุดจบของเธอด้วย <laughs> อืม เออ เดี๋ยวผมลองอ่านคร่าวๆดูนะเดี๋ยวผมจะมาพากย์ใส่ที่หลังนะไม่ไหว ยาวเกิน โอ้มีห้าห้าขีดสิบเก้าที blue Blue Apple is rotten and poison อะไรแอปเปิลเป็นพิษ เดี๋ยวผมค่อยมาพากย์เสร็จที่หลังแล้วกันนะครับท่านผู้ชม แล้วแล้วไปต่อไง ต้องเลื่อนอ่านให้หมดใช่ไหม อ่าโอเค จุดจุด อ๋อมันได้อ่านข้อความแล้วแบบอึ้งอยู่เลยเงียบ แอปเปิลไม่มีใครทักมาแย่จัง ไม่เป็นไรอ่านต่อเลยหน้าด้าน เอ้ยเดี๋ยวเสียงตัวละครหลักมันต้องแบบตอนนี้ต้องกำลังกลัวเออแอปเปิล แอปเปิล อะไร ใครบางคนใช้ไอ้นี่เพื่อที่จะฝึกการวาดสเก็ตงั้นเหรอ ว้า ว้าอ่า นี่นายพร้อมจะระบายสีหรือยังเนี่ย นี่นายใช้เวลาศูนย์เปล่ามากเลยนะรู้ไหม อารมณ์ประมาณแบบเรียกว่าไงอะ นายมีเวลามากพอที่จะใช้มันอย่างศูนย์เปล่าเลยหรือไงอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่า ฉันไม่เห็นอะไรที่สามารถระบายสีได้ที่ฉันใช้ได้เลยนะ โอ้คิดในใจคิดในใจมีวงเล็บ โอ้ ถ้าเกิดว่า นายต้องการมัน ฉันก็มี อะไรวะฉันฉันก็มีเหมือนกันแบบมีมีให้อะฉันก็มีให้หน่อยนะเออมีให้ แค่คิดในใจมันก็รู้แล้วเหรอ เห็นไหมล่ะ มองมาตรงนี้ รถไฟ อะไรกันน่ะโอ้ต้องแบบตกใจโอ้โอ้นั่นดาโคเรวะโอ้เป็นไง โอ้ที่รัก นี่มันโอ้ที่รัก ไอ้ <laughs> กูเสดียดปากโอ้ที่รักนี่อาจจะเป็นนี่มันน่าจะเป็นอะไรเรียกว่าน่าจะสว่างเกินไปอ่ะนี่มันน่าจะสว่างเกินไปอ่ะ เฮ้ย ไป here we go เอาไป โอ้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  อา อกกูเจ็บเหมือนตำรวจโอ้เฮ้อเอออกเจ็บที่หน้าอกอืมต้อง acting หน่อย ชีวิตของนายก็เหมือนกับเทียนไข อันเล็กๆ จิตรกรน่ะ วาง <laughs> โหกูแปลตรงแล้วเกินจิตรกรน่ะทุ่มเททุ่มเททั้งวิญญาณในทุกระเบียบก้าวจริงไหม โอ้ ฉันจะเอาไฟกลับมาจากนาย ก็ต่อเมื่อนายนั้นระบายสีชัด นายจะระบายสีฉัน และ อะไรอะ What hall แล้วคำว่า hall แปลว่าอะไร วิญญาณของนาย แล้วนายจะระบาย และนายจะทุ่มเทวิญญาณของนายมาระบายสีฉันด้วยสีอะไรเหรอใช่ไหมวะไม่รู้ ไม่รู้แปลสด บางทีสีฟ้านั้นก็เหมือนกับฟ้าที่ไร้เมฆ โอ้ท้องฟ้าที่ไร้เมฆ หรือสีเหลือง ก็เหมือนกับเลมอนที่เปรี้ยว เลมอนหวานโอเคเลมอนหวาน อย่าอย่าอย่าไปกินเลมอนเปรี้ยวนะครับ หรือ <laughs> โอ๊ย ฮิฮิฮิ รอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นมัน ต้องแบบต้องขอเราแบบช่วยๆหน่อย ไม่ใช่แล้ว โอเค เบื่อเหลือเกิน และก็หิวด้วย ฉันหวังว่าบางคนนั้นจะร้องออกมา ตอนที่ ตอนที่ได้ลิ้มรส เอ่อการกระทำอ่ะไม่รู้ โอ้ยอังกฤษอังกฤษฝีมืออังกฤษกูเยี่ยม โอเคครับ เอ่อซ้ายขวาไม่ได้เนาะ ไม่ไม่มีลูกศร เอ่อ phone เช็ค phone ก่อนไหม เอ่อข้อความเดิมเลยเว้ย ผมสงสัยอะไอแอปเปิลตรงเนี้ยมันบอกว่า มันจะเน่าและเป็นพิษอะ เกี่ยวอะไรอะ แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนี้บอกว่าสีฟ้าก็เหมือนกับท้องฟ้าที่ไร้เมฆ มัน ลองกดระบายสีดู ตอนนี้ระบายสี และก็ทุ่มเททั้งวิญญาณของนายลงมาที่นี่ โอ้โอ้ วาดชีวิตของนายลงบนมัน โอ้บ้าเพลง โอ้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 อืมโอ้ เพลงมันมาก แอปเปิลเหรอ แอปเปิล อ๋อโอเคโอเคโอเค วางบนหัวได้ เฮ้ยท่านผู้ชมขอลองอะไรหน่อยนะ วางตรง ไม่เอาดีกว่าเอานี่แหละตรงมือ สีเหรอ คือคืออย่างนี้ครับผมสงสัย ด้วยความที่ด้วยความในโทรศัพท์มันบอกว่าเป็นสีฟ้า แต่ตอนนั้นมันเอ้ยไอตรงหน้าไอ ยู อาร์ ตรงนั้นมันสวยมากเลย ไอเขาเรียกว่าไงอะไอตรงที่มันหมุนเมื่อกี้สวยมากเลยผมชอบ อ่ะ อะไรเนี่ย นี่มันเป็นสีที่แย่มาก อะไร นี่นายซื่อสัตย์ <laughs> นี่นายซื่อสัตย์ที่จะ อ๋อไม่ใช่ดิ เอาจริงดิ นี่นายจะให้ นี่นายจะให้ฉันกินของแบบนี้เหรอ ก็ได้แต่อย่างแรก อ๋อ อ่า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 นไม่ทัน The Walking was discovered in the studio what rotten apple rotting in the throat <laughs> Apple ติดคอตาย โอ้ย เมื่อกี้ผมอ่านทันก็ประโยคเดียวคือ poison โอเค เป็นพิษอะไรสักอย่าง เหมือน Apple จะเป็นพิษแล้วนางแบบ โมโหไง บอกจะให้กูกินเคี้ยนี่เหรอ ก็เลยยัดปากเราเลย ผมว่า แต่การตายมึงอนาถมากเลยเพื่อน When you retire there is one change to the environment what is pay Try the pressing the messenger button the eggplant light to check list of death and dialogue log อ๋อโอเค มาอ่านข้อความได้ โอเค โอเค โอ้ ฉันหิว ยังไม่ได้กดฟังก์ชันออสเก็ตมีอย่างเดียว อันนี้อ่านแล้วเนาะ โอ้ย โดนนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า เอ้ย วาสี ฉันรอ ฉันรอนานเหลือเกิน ก่อนที่มันจะเริ่ม นานที่แสงของนายนั้นจะถูกมอดดับลง จะบอกว่า ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้จะแปลยังไง ตึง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 เอ้ยชอบเพลงอ่ะ แอปเปิลปกติมันสีแดงใช่ไหม ถ้าเราวางบนหัว <laughs> สีแดงสีแดงสีแดง ตอนนี้นั้นนายให้ฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นายนั้นมาวาด วาดมันลงตรงบนตรงนี้น่ะนะเอออารมณ์ประมาณแบบ นี่มึงวาดบนหัวกูเหรออะไรประมาณนั้นแหละใครสั่งใครสอนให้มึงวาดอย่างนี้อะไรประมาณนั้นมั้ง นายน่าที่จะนายน่าจะชอบ นายน่าที่จะชอบวางแอปเปิลบนหัวของนายใช่ไหม อะไรอะ ต่อจากนี้ฉันขอ ย้อนมันกลับไปหานายแล้วกันนะ วางบนหัวแล้วมันเลือดออก <laughs> ออกปลาใส่หัวหัวแตกเหรอ โอเคโอเคโนศูนย์หนึ่งบิเทน กลับก็ได้ เหลือสีเดียวละ เดี๋ยวบทเดิมครับ เอาจริงแล้วจริงละ วางบนหัวก็ตายใช่ไหมงั้นก็ต้องบนมือแล้วล่ะ ตรงตรงอื่นได้ไหมอ่ะข้างๆเหรอ แอปเปิลลอยได้เข้าปากอย่างเงี้ยเหรออ๋อเธอหิว ต้องให้แบบที่มือ เหลือสีเดียวละ โอ้แอปเปิล มันดูน่าอร่อยจัง นี่นายปอกเปลือกมันเพื่อฉันด้วย น่าประทับใจจริงๆอะไร ฉันก็กำลังจะถามนายเหมือนกันว่าจะตัดมันยังไงแต่ช่างมันเถอะ ไปถูกเปล่าวะ เอ๊ะ ฉันขอเดาว่านั่นมัน มันเทาความหิวของฉันได้นิดหน่อยเลยแหละ โฟมเป็นสีเหลือง แล้วโป้ที่ฉัน วาดมันลงไปไปไหนแล้วล่ะ เอ่อไอ้คำว่า plant เนี่ยผมอาจจะแบบใช้คำว่าวาดหรือว่าสีสลับกันนะครับผมเออมากเลยตอนเนี้ยเพิ่งตื่นด้วยระเบิดเลย ตอนนี้ที่กระดุมคอของเธอนั้นเป็นสีเหลืองแล้ว ในเวลานี้ ฉันน่าจะนอนหลับแบบสวยๆเลยแหละ โอเค แปลถูกไหมวะเริ่มเริ่มเริ่มแบบมึนหัวแล้วแหละ I hold you my chili sheet over me ถ้าเกิดไม่ว่าอะไร นายวางกระดาษบนรูปภาพของฉันได้ไหม แต่ก่อนนะก็ควรรู้นะ ว่าแสงน่ะมีผลกับรูปภาพ ตอนนี้นายไปได้ และก็ไปพักในห้องของนาย ตามสบาย จุดจุด โหด เสียงนอนโอ้ขอโทษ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  เออต้องแต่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 ซีรีส์ ฉันควรที่จะไปมองหาทางออกจากที่นี่ในขณะที่ฉันทำได้ผมไม่ดิไม่ไม่เมื่อกี้ผมเมื่อกี้จำเสียงผู้หญิงขอโทษครับผมขอโทษ ฉันควรที่จะมองหาทางออกที่จะออกจากที่นี่ในขณะที่ฉันยังทำได้ อืมโอเค โทรศัพท์ อ่าโอเคโอเคผมพูดเดิม ทางออก แล้วก็เหลือแค่ประตู ก็แค่ประตูประตูหนึ่ง จุดจุด เดี๋ยว ผมทำเสียงผู้หญิงอีกแล้ว ไม่ใช่ทำเสียงผู้หญิงผมทำเสียงไอ้ตัวผู้หญิงอีกแล้วโอเค ผมตั้งสติตั้งสติเพิ่งตื่น โอ้ เหมือนเป็นห้องนอนเลย ห้องนอนที่ไหนมีเก้าอี้ลอยอยู่บนเพดานวะ เก้าอี้ติดอยู่บนเพดานโอเค ไม่มีอะไรอยู่บนโต๊ะ ก็แค่ตะเกียง ข้างนอกมันมืดมาก ข้างนอกข้างนอกนอกหน้าต่างมันมืดมากและฉันก็ไม่สามารถเห็นอะไรสักอย่างได้เลย แต่อย่างเดียวแล้วล่ะ เก้าอี้มีอะไรไหม ไม่มี ฉัน นั่งลงบนเตียง อุ้ยเหี้ย โอ้เสียโทรศัพท์ โทรศัพท์ฉันอีกแล้ว นักสะสมวันที่สองไม่นะ ฉันพลาดแต่ว่าฉันทำที่โน้ตบอกไว้เป๊ะๆเลยนะ นั่นก็หมายความว่าเธอไม่ชอบอะไรซ้ำๆซากๆเหรอ <laughs> และที่เหลือก็จะถึงตาของนาย ถ้าพ่อค้านั่นไม่เคยเอารูปภาพที่น่าสยดสยองนี่มาให้ฉันน่ะนะ คนซื้อวันที่หนึ่ง ว้าวฉันเกือบที่จะเสียค่าโง่เพราะไอ้โน้ตของน้าสะสมศิลปะนั่น เธอจะได้รับสิ่งที่กำลังจะไปหาเธอแน่ ยังไงก็เถอะ ฉันไม่เคยจินตนาการว่าฉันจะถูกสาปเลยนะ และตอนนี้ฉันคิดว่าฉันมีฝีมือที่ดีพอที่จะขโมยภาพนี้ได้นะ รอสักแป๊บนะแม่สาวน้อย ฉันก็เป็นแค่พ่อค้าคนหนึ่งโอเคไหม ว้าว โอเคเดี๋ยวผมไปพากย์ใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวตอนหลังๆเอาแบบจบสวยๆหน่อยแล้วกัน เออวันที่หนึ่งมันจะจบให้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอามายี่สิบสี่นาทีละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยมาอ่านให้แล้วกันนะ ยาวมาก ข้อความนี้มันเหมือนมาจาก ใครสักคน แต่ว่าใครล่ะ เดี๋ยวจะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะหลับไป ตอนนี้เช้าแล้วใช่ไหม แล้วมันไม่ใช่ฝันใช่ไหม ติดโทรศัพท์ก่อนเลย เดี๋ยวเป็นคนติดโทรศัพท์มาอ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย เอ้า อะไร เออ เออ ตอนตอนเจ็บตอนเจ็บหน่อยตอนเจ็บไม่มีบทกูว่าเจ็บ โอ้ นายตื่นแล้ว นายตื่นสักทีดิโอ้ นี่รายละเอียดของรูปภาพมันเปลี่ยนไปเหรอ ฉันกำลังหวังไว้อยู่เลย ว่านายนั้นไปหลับนานขนาดไหนว่านายนั้นไปหลับแบบ กำลังหวังกำลังว่าเลยว่ามึงจะหลับนานขนาดไหนอารมณ์แบบกูรอนานนะไอสัตว์เออ ว้าว แปลไม่ออก เอ่อ ไออิงแปลว่าเลือกใช่ไหม เลือกระบายสีเทรน เลือกระบายสี เลือกระบาย เลือก นิด เลือก เลือกระบายสีเทรนเพื่อลืม เพื่อลืมจิตรกรของตัวเอง ลืมจิตรกรรมของพวกเขา ระบายสีสิ่งให้แปลกใหม่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าผมแปลไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ซับให้แล้วกันถ้าเกิดผมแปลมั่วนะ นายไม่อยากให้ฉันลืมนายใช่ไหม โอ้เฮียกูอยากให้มึงลืมกูมากเลย มึงเอากูมาที่ไหนเนี่ย จุดจุดโอ้โห เล่นมันไอ้ที่นานมากอะท่านผู้ชม เอา day สองโอเค โอเค ไหนๆก็มา day สองแล้วนะครับ ผม ขอจบ อี พี แรกไว้อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน